กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะฮะกับสกู๊ปยาวพิเศษนะฮะที่เราสัญญากับคุณผู้ชมไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะครับเป็นสกู๊ปที่ว่ากันด้วยเรื่องเอ่องานบรรยากาศงานที่เพิ่งผ่านมา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับเป็นวันแรกนะฮะที่ซีรีส์ Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บหรือว่าอิตาสุระนาคิสในเวอร์ชันภาษาไทยเราเนี่ยนะซึ่งที่
ค่ะ
True เราเนี่ยทำนะฮะเป็นละครฟอร์มยักษ์เลยทีเดียวเนี่ย
อืม
ออกอากาศเป็นวันแรก
ใช่แล้วค่ะ
นะครับทางนี้นะฮะก็เลยถือโอกาสนะครับเชิญแฟนๆแล้วก็ทีมงานนักแสดงมาร่วมกันชมครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ แล้วเมื่อคืนเนี่ยเราสองคนก็ได้ไปมาด้วยเรียกว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆ
อืม ใช่แล้ว
เราก็เลยได้นำภาพมาฝากคุณผู้ชมค่ะ แต่เดี๋ยวต้องขอยกหน้าที่ให้กับน้องเอ๋ยเป็นคนพาชมบรรยากาศค่ะไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ เชิญครับ
คุณผู้ชมคะและด้านหลังเอ๋ยนี้นะคะ ก็คือสถานที่จัด Kiss Me Party First Meet First Kiss นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีทั้งทีมงานนักแสดงรวมถึงแฟนคลับค่ะ มาดูซีรีส์ Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บเป็นตอนแรก จะอบอุ่นและก็บรรยากาศจะเป็นยังไงเนี่ยเอ๋ยว่าตามเข้ามาข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าทุกคนในงานเนี่ยนะคะ จะใส่ชุดเป็นธีมนักเรียนหมดเลย ซึ่งก็เป็นธีมโรงเรียนเฮโลนั่นเองค่ะ และนี่ด้านหลังเอ๋ยเนี่ยนะก็เป็น backdrop ค่ะ ให้คนที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยได้ถ่ายรูปสวยๆด้วย และที่สำคัญค่ะ คนที่ได้ถ่ายรูปเนี่ยจะต้องใส่ชุดเป็นนักเรียนเฮโลอยู่ทางด้านนี้นี่เองนี่มาดูกันดีกว่า นี่ บอกเลยว่าชุดที่ได้ถ่ายรูปเนี่ยเป็นชุดที่นักแสดงทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ไม้พี่ออมหรือว่าพี่เต๋าเนี่ยใส่ถ่ายซีรีส์จริงๆค่ะ นี่พอเปลี่ยนแล้วเราก็จะไปถ่ายรูปคู่กับ backdrop เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันดีกว่าไปดูกัน
ให้เธอมองเห็นสักหน่อย ว่ามีฉันคอยเธออยู่ เมื่อเธอก็ได้แต่เมื่อ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาให้กำลังใจใครคะ
น้องออมน้องไม้ค่ะ
มาไหมค่ะ
อ๋อ จะบอกว่าอันนี้เห็นตั้งแต่ตอนไปแบบว่าเดินสายแบบว่าโปรโมทแล้วเต้าหวยอร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆอ่ะถามความรู้สึกหน่อยดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เนี่ยจะได้ดูซีรีส์ร่วมกันเป็นวันแรก
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหาน้องใหม่
ตื่นเต้นมากค่ะ รอตั้งแต่รู้ว่ามีโปรเจกต์นี้รอมาตลอด
ค่ะ
ดีใจมากค่ะ
ค่ะ
เหมือนกันค่ะดีใจที่ได้รู้อ่านอ่านเรื่องย่อในทรูแล้วเหมือนกันสนุกมากเลยค่ะดูไปก็จินตนาการ
อืม ค่ะ
การไป
ตามไปแต่วันนี้ได้ดูของจริงแล้วก็พร้อมกัน
อืม เอาอย่างนี้ให้ก กำลังใจหน่อยดีกว่า ให้กำลังใจทั้งพี่ๆทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนหน่อยค่ะ
เชื่อในฝีมือทีมงานนี้นะคะ แล้วก็รู้ว่ามันจะต้องดังดังมากๆด้วยเออ
ค่ะ
ขอบคุณที่ทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ ให้ออกมาได้ดีแบบนี้
ค่ะ
ก็ขอให้ทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนสู้ๆนะคะ ก็ยังไงบ้านเราก็ support น้องออมน้องไมค์แล้วก็ทีมงานเราอยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน จ้า ขอบคุณค่ะเย้
มองฉันก็ได้แต่มอง รอฉันก็ได้แต่รอ ให้เธอมองเห็นสักหน่อย ว่ามีฉันคอยเธออยู่ เมื่อเธอก็ได้แต่เมื่อ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เอ๋ยเนี่ยก็นั่งอยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็นี่เลย พี่แดนแล้วก็น้ำค้างนะคะ แล้วก็เทอร์โบด้วย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ดีกว่าตอนนี้เนี่ย ก็ใกล้เวลาที่เราจะได้ดูซีรีส์ที่เราแบบว่ารอคอยกันมานานแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างอ่ะรู้สึกไงคะพี่
ก็ตื่นเต้นนะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่แบบว่าเขาเรียกว่าทุกคนก็ติดตามกันมา พวกเราเองก็ติดตามดังนั้นเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ on air วันแรกด้วยก็ติดตามเป็นปกติครับ แล้วก็ลุ้นว่าจะออกเป็นยังไง
ค่ะ
ลุ้นแล้วก็อีกอย่างหนึงที่ลุ้นลุ้นมากคืออยากให้มีคนดูเยอะๆ
อืม
ชอบซีรีส์ที่พวกเราเล่นครับ
ค่ะอ่ะ น้ำค้างหรือว่าพิมพ์บ้างดีกว่า
ก็ตื่นเต้นมากๆ รอมานานแล้ว ก็อัปเดตทุกวันเลยเนาะ ลงทุกวันอินสตาแกรมสามสิบ วัน ยี่สิบเก้า วัน
ใช่
วันนี้แล้ว จะได้ดูแล้วตื่นเต้นมาก
ค่ะ
ได้ดูนะ
ของอาร์มนี่คือลุ้นแบบว่า มากๆอ่ะ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรลุ้นแบบโคตรลุ้นอ่ะ
อ๋อถามถามไมค์ดีกว่า เมื่อคืนนอนหลับหรือเปล่า
โอ้โห บอกเลยว่าเมื่อคืนกว่าจะได้นอนก็
ค่ะ
ตีสาม
ทำไมครับทำอะไรครับ กินกินค่ะ
เพิ่งกลับจากถ่ายละครเสร็จถ้าถามถึงวันนี้ที่แบบรอคอยอะเป็นวันที่ on ซีรีส์วันแรกคือบอกเลยว่า คือทุกคนตื่นเต้นเพราะว่าพวกเราได้ดูพร้อมกันนะตอนนี้คือได้ดูพร้อมกัน ได้ดูพร้อมกันหมดเลย เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเรียกไง feedback อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไง แต่ว่าทุกคนให้การตอบรับค่อนข้างดีทีนี้อ่าตรงเนี้ยเราก็เลยค่อนข้างเริ่มมีความสุขเริ่มมีกำลังใจแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็เดี๋ยวไปตามดูว่าจะเป็นยังไงดีกว่าเนาะว่าจะเฮฮายังไง
ทุกคนเราพร้อมหรือยังพร้อมแล้วงั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก
ไม่เข้าใจเลย ที่พูดมาเมื่อกี้มันง่ายมากเลย
คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะ เอ๋ยก็อยู่กับพี่เต๋าพี่ออมแล้วก็พี่ไม้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะสวัสดีทำไมเดี๋ยวเราเจอกันแล้ว โอเค เอาอย่างนี้ดีกว่าถามดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราเนี่ยได้ดูซีรีส์ร่วมกับแฟนคลับรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่เคยดูกันมาก่อนแบบเต็มๆเหมือนกันนะคะ แล้วพอพอดูไปด้วยกันเราก็เห็น เอ่อเห็นเอ่อปฏิกิริยาของคนดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันคุ้มค่าเหนื่อยจริงๆแล้วรู้สึกว่าเขาก็โอเคแล้วก็ชอบในสิ่งที่เราทำ
ค่ะอ่ะถามพี่ไม้บ้างดีกว่า รู้สึกไงบ้าง
ก็พอเรามาดูพร้อมกันที่ที่งานเนี่ยแล้วก็ได้ยินแบบเสียงเชียร์เสียงนู้นเสียงนั้นเสียงนี้มันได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 ้อรรถรสดีเนาะแล้วมันก็ มันเชียร์บอลเลย
ใช่
แบบสนุกดีอะไรเงี้ย
ค่ะ โอเค พี่เต๋ารู้สึกไงบ้าง
ครับผมความรู้สึกที่ได้มาดูในวันนี้ก็รู้สึกว่า เหมือนเรา เราก็แบบมาฟินกับแฟนๆด้วยกัน แล้วมันยิ่งแบบว่าคนยิ่งอินอยู่แล้วเนี่ยยิ่งฟินเข้าไปใหญ่
คิงเราเป็นทีมคิงนะ
เออแล้วเป็นไงครับดูตัวเองเป็นไงบ้าง
ฮะ
ดูตัวเองเป็นไงบ้างครับสัมภาษณ์หน่อย
รู้สึกเป็นยังไงเหรอ รู้สึกฮะรู้สึกดีค่ะ ก็ตื่นเต้น รู้สึกแบบว่าเป็นครั้งแรกที่นะใช่ไหมเราเป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้มาเล่นซีรีส์กับพี่ๆที่แบบว่าเป็นมืออาชีพแล้วก็ดีใจค่ะ เป็นโอกาสหนึ่งที่ดีมากๆในชีวิตค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามกับซีรีส์เรื่อง Kiss Me รักล้นใจนายแกล้งจุ๊บ
หลังจากนั้นก็ได้มีการพูดคุยถึงความรู้สึกของทั้งทีมงาน นักแสดงที่ได้มาร่วมงาน และที่สำคัญพี่ไม้และพี่ออม ก็ได้ถือโอกาสได้พูดความรู้สึกที่มีกับพี่เจี๊ยบบอส
ขออนุญาต บอกพี่เจี๊ยบว่าพี่เจี๊ยบครับ เอ่อผมขอโทษนะครับ ที่ ที่ผ่านมาเนี่ยผมเอ่อ
เจี๊ยบที่ไหนอ่ะ
ผมสร้างสร้างปัญหาไว้เยอะเหมือนกันในกองนะครับ
คนลุก
ก็ เคยก็เคยก็เคยบอกขอโทษไปแล้วแต่มันยังไม่เป็นทางการเท่าไหร่
คือที่ผ่านมาออมก็ ยอมรับว่าออมก็ดื้อว่า ไม่ดื้อออมก็ดื้อเหมือนกัน <laughs> ก็ พอกันค่ะอาจทำให้แบบทุกอย่างแบบวุ่นวายไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการทำงานก็บ้าง แต่ก็อยากจะขอโทษพี่เจี๊ยบเหมือนกันค่ะ
โอเค
อ่า
อยากจะ พูดให้เป็นทางการหน่อยก็ ขอโทษครับพี่เจี๊ยบ
หนูด้วยค่ะ
โดยในงานนี้นะคะพี่ไม้เนี่ยก็ได้ประกาศลาบวชด้วย งานนี้ทำเอาทั้งผู้บริหาร ทีมงาน นักแสดง และแฟนคลับ ถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความยินดีเอาไว้ไม่อยู่เลยล่ะค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าขอโทษแล้วก็ต่อไปนี้ จะไม่อีกแล้วก็ ผมตัดสินใจว่า ผมจะเปลี่ยนให้ดีขึ้น แล้วก็ผมกะว่าจะถือโอกาสนี้ขอบอกว่า เดือนนี้ ผมขอบวช แล้วก็ ขออโหสิกรรมทุกคนที่ <coughs> ผมเคยสร้างความลำบากไว้ก็ขอโทษด้วยครับ
เยี่ยมมากเลย
อืม
เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะที่หนุ่มไม้ได้ประกาศออกมากลางเวทีนะครับทีแรกเนี่ยผมนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ซะอีกนะนึกว่าจะแบบว่า
อืม
หลังจากสึกแล้วเนี่ยผมก็จะขอมั่นออมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
คือนึกว่าจะแบบเพราะร้องไห้ทั้งคู่ตอนนั้นเราก็ยืนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ลุ้นเราก็ลุ้นกันนะ
ไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะเขาเขาเหมือนกับเขาตั้งใจจะขึ้นมาพูดจริงๆนะฮะแล้วก็
ใช่ค่ะ อืม
ทำให้บรรยากาศตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับอึ้งกันไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกๆคนก็เหมือนกับ รู้สึกดีที่ที่เออ
รู้สึกดีที่ไมค์จะบวชด้วย แล้วก็เรียกว่ามันก็เป็นโมเมนต์ซึ้งๆนะคะของแบบนักแสดงเรื่องนี้ด้วยอืม
ใช่ อืม นะครับแล้วก็มีความลับอีกอย่างหนึ่งอาจจะไม่ลับแล้วคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะทราบอยู่แล้วนะฮะว่า
ค่ะ
Kiss Me นั้นได้รับการอนุมัติให้ทำซีซั่นสองเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดหรือว่า
ใช่แล้ว
ไม่ทันเขาคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยนะฮะเริ่มติดตามกันได้แล้ววันนี้นำเสนอเป็นตอนที่สองแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมครับทาง True for You นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะไป
ใช่แล้ว
on air อีกครั้งหนึ่งใน True Asian Series นะครับ
True Asian Series ค่ะ
ก็ติดตามกันให้ดี
ค่ะ
นะฮะและนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับช่วงที่สองของรายการ True Insider นะครับเดี๋ยวแวะพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาต่อกับช่วงสุดท้ายครับสักครู่เดียว